ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเมื่อช่วง 9 โมงวันนี้ครับเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย เสียหลักพุ่งชนรถ3ล้อพ่วงข้างและก็ร้านค้าริมถนนกาญจนวนิชหน้าโรงเรียนวัดศรีวิเทศสังฆารามหมู่ 2 ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา นี่คือสภาพครับเละระเนระนาดพลาดหมดทั้งรถพ่วงข้างรถเก๋งและก็ร้านค้าพังไป3ร้านรถเก๋งนี่เสียบติดอยู่กับประตูร้านเครื่องเขียนเลยครับคนขับซึ่งเป็นชายชาวมาเลเซียชื่อเดวิดอายุ 42 ปีเจ็บครับหัวแตกจมูกแตกเลือดพล่านและก็คนขับ3ล้อพ่วงข้างชื่อนางสาวมาชิรัตน์เพอเกลี้ยงอายุ 27 ปีก็เจ็บหนักครับแขนหักหน้าเขียวช้ำตอนถูกชนร่างลอยกระแทกพื้นนอนนิ่งเลยครับเจ็บหนักจริงๆเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ครับรถเก๋งมาเลคันนี้ขับมาเร็วทีแรกไปชนรถ3ล้อพ่วงข้างขนผลไม้ของแม่ค้าที่กำลังขับรถไปขายของที่ตลาดสุดชายแดนไทยมาเลเซียดังโครมครับแม่ค้าคนขับนี่ตัวลอยจากรถเลยครับแล้วก็เสียหลักพุ่งไปชนร้านค้าริมถนนดังดึ้มเลยครับพังไป3ร้านสภาพชนหนักจริงๆพังหมดทั้งร้านเครื่องเขียนและก็ร้านข้างๆคนที่อยู่แถวนั้นตกใจกันหมดหันไปมองโดยที่ไม่ได้นัดหมายและก็เข้าไปช่วยคนเจ็บครับทั้งแม่ค้าที่ถูกชนทั้งคนขับรถมาเลที่ขับชนมันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องถามครับช่วยคนก่อนกู้ชีพสำนักขามก็พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสะเดาตำรวจสะเดาก็มาตรวจที่เกิดเหตุตรวจสอบความเสียหายว่ากันไปตามเหตุการณ์ว่ากันไปตามความเสียหายว่ากันไปตามความเป็นจริงครับจะชดใช้กันยังไงทั้งคนเจ็บและทุกอย่างที่มันพังเสียหายเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น
บ้านไหนยัง
ก็ไม่ได้เปิดทีเพราะวันนี้ว่าโรงเรียนหยุดก็ไม่เปิดไงเด็กเล่นอยู่ข้างในว่ายังไม่เปิดเดี๋ยวค่อยเปิดว่ะ
อ๋อ ปกติเราเปิดบ้านประมาณกี่โมง
7 โมงเด็กเรียนโรงเรียนก็เปิดแล้ว
7 โมง อันนี้มาประมาณกี่โมง
ประมาณ9 โมงเศษ
ตอนเกิดเหตุเราอยู่ในบ้าน
ค่ะนั่งอยู่ในบ้านก็เล่นเล่นเล่นกับเด็กอยู่ตรงนี้
กำลังทำกำลังทำอะไรกันอยู่
สาวนั่งเล่นกันอยู่ค่ะ
นั่งเล่นอยู่ แล้ว เราได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินเสียงบูมก็ไม่แน่ใจเพราะก็ไม่คิดมันจะเข้ามาถึงนี่ไงเพราะมันมีประตูข้างหน้าด้วยแล้วก็ประตูนี้เราก็ไม่คิดแล้วนี่เห็นมันมีเศษหันมาเห็นมีเศษตรงนี้ก็เลยเอาแล้วแล้วเสียงกลิ่นมันแอร์มันรั่วหรืออะไรไม่รู้กลิ่นมันเข้าไง
อ๋อ อ๋อครับ
ก็เลยพาหลานขึ้นข้างบน
ได้ยินเสียงคนร้องอะไรไหม
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินแล้วพอเราเปิดมาเราเห็นอะไรภาพแรก
ไม่ได้เปิดเขา พี่เขามาเปิดให้
และนี่คือสภาพที่เกิดเหตุจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับดู
กระจกแตกกระจกบ้านแตก วัดลงมาก็